สวัสดีครับทุกคน ก็หลังจากที่อาทิตย์ก่อนนะผมได้ลงคลิปมาหว่านข้าวนะฮะ ตอนนี้ผ่านมาแล้วหนึ่งอาทิตย์ โอเค เดี๋ยวจะพามาดูนากันนะครับ เดี๋ยวจอดรถแป๊บนึง โอเค ผ่านมาอาทิตย์หนึ่งแล้ว เดี๋ยวมาดูน้องกันนะครับว่าน้องจะงอกยัง นี่เป็นไงฮะ นี่ นานี้ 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 นี่ตรงนี้ นี่น้องงอกแล้วนะครับ <laughs> โอ้นึกว่าจะมีแต่หญ้า ข้าวงอกเต็มเลย สุดยอดมาก ดูบรรยากาศที่ทุ่งนาตอนเย็นนะฮะ บรรยากาศดีดี ไม่ต้องกลัวโควิดนะฮะ ไม่ต้องใส่หน้ากากด้วย มีเราอยู่คนเดียว มีน้องควายด้วย อืม ตรงนี้เหมือนจะงอกบางๆนิดหนึ่ง โหดูนานั่นดิฮะ ในนาของ ของใครอะสวยมากเลย รู้สึกผมรู้สึกชอบมากนะฮะ เห็นอะไรเขียวๆแบบนี้ อืมเหมือนสนามบอลเลยฝั่งนั้น ดูดิ เคยไปเที่ยวที่ภาคเหนือนะครับผมเขาจะปลูกเป็นแบบ นาขั้นบันไดแล้วเขาก็จะ เป็นนาดำ เขาทำได้สวยมากนะครับแต่แถวแถวบ้านเราเนี่ยเขาจะทำเป็นนาหว่าน เพราะว่ามันไม่ค่อยไม่ค่อยเหนื่อยนะฮะ เมื่อก่อนแม่เคยเล่าให้ฟังว่าตอนเด็กๆเนี่ยจะทำเป็นนา นาดำแล้วก็มันต้องเพาะกล้าแล้วก็หาบกล้าแล้วก็มานั่งดำซึ่งว่า ซึ่งอ่ะมันเหนื่อยมากแม่ก็บอกแม่ไม่อยากทำนาแต่ในปัจจุบันเนี่ยแม่บอกทำนาหว่านแล้วก็ ใช้แค่เงิน ใช้เงินทุน แล้วก็จ้างเอามันก็รู้สึกว่าสบายกว่าเดิม ครับผม วันนี้ก็พามาดูนาเฉยๆนะฮะ ต่อไปก็เหลือแค่ รอฝน หว่านปุ๋ย แล้วก็อาจจะมีมาถอนหญ้า บ้างเล็กๆน้อยๆก็เดี๋ยวนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผมมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ